ปล่อยมัน ปล่อยมัน ปล่อย ปล่อยเร็ว ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป มิมี่ แม่ ได้อะไรอะ ปล่อยมันไป มิมี่ ปล่อย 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 มิมี่ ปล่อย ปล่อย ปล่อยเร็วๆ อุ้ย ตาย ตาย กระรอก ปล่อยมันลูก ปล่อย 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 ปล่อยมาเร็ว ปล่อยเร็ว ไหนดีวะ ปล่อย ปล่อย มิมี่ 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 มิ ปล่อยมาเร็ว ปล่อยมาเร็ว สงสารมันเร็ว ปล่อยมาเร็ว อ่ะ อ่ะ ปล่อยมันเร็วลูก ปล่อยมัน ไหน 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 ปล่อยมันเร็ว ปล่อยเร็วลูก ปล่อยเร็ว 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 ดูสิ มิมี่ ปล่อย ปล่อยลูก ปล่อย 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 ปล่อยเร็ว ปล่อยเร็ว สงสารมันเร็วเร็ว แม่ ขู่อีกต่างหาก ปล่อยเร็ว ปล่อย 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 มานี่มา มานี่มา ปล่อยมันเร็ว ปล่อยมันเร็ว ปล่อยมันลูก ปล่อย ปล่อยมันเร็ว มา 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 โอ้ย จัดการมันก่อน